เอ่อเบนซ์นะครับ มีอาการตอนขณะตอนเครื่องเย็นเข้าเกียร์ดีหรือถอย จะมีกระตุกสองที เข้าปุ๊บแล้วก็กระตุกดึก สองทีเป็นขณะตอนเครื่องเย็น นะครับ หรือว่าตอนเช้านะครับ จะมีอาการได้ชัด อันนี้ผมได้ลองละลองเทส ขณะตอนเครื่องเย็นนะ ตอนเช้ามาลองอีก นะครับ หลังจากที่ถ่ายน้ำมันเกียร์เสร็จ หลังจากที่ถ่ายน้ำมันเกียร์เสร็จ คันนี้ก็ดูตามไมล์กิโลเอานะครับ หนึ่งแสน หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับ ก็ดูตามไมล์กิโลหนึ่งแสนหนึ่งแสนกิโล อาการเกียร์ เริ่มออกแล้วนะครับ อาการเกียร์เริ่มออกแล้วนะครับ มีกระตุกเวลาเข้าเกียร์กระตุกแปลกๆ ก็ลองมาถ่ายน้ำมันเกียร์เป็นกองเกียร์ดูนะครับ หรือว่าถ้าใครมีร้านเอ่อล้างระบบเกียร์ข้างในมันผมว่ามันดีที่สุดในโลกเลยนะครับ เนี่ยจริงๆแล้วน้ำมันเกียร์พวกนี้ประมาณสัก อย่างที่อาจารย์ท่านอื่นเขาบอกไว้ประมาณสักสี่หมื่นโลห้าหมื่นหกหมื่นประมาณนี้กำลังสวยเลยนะครับ เนี่ยถึงแสนกิโลเนี่ย ผมเห็นหลายคันแล้วครับ อาการเกียร์เริ่มละ เริ่มที่จะมีอาการให้เห็นชัดเจน น้ำมันเกียร์ ของเบนซ์หรือ บี เอ็ม เหมือนกันหมดนะครับ ดูเอาน้ำมันเกียร์ดำมากๆเลยนะครับ หนึ่งแสนกิโลขึ้นไปมีอาการละ ไม่ว่ารถรุ่นไหนนะครับสำหรับเกียร์ออโต้ แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ทุกๆ สาม ปี ได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็เช็คดูน้ำมันเกียร์ขาดไหมอะไรไหมหยดไหมใต้ท้องนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ประมาณนี้นะครับ เกียร์ออโต้ถ้าซ่อมแล้วมันจะแพงนะครับ แต่มันขับสบาย นะครับสำหรับเกียร์ออโต้